สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้ครับพี่ตีครับ มีรถ Honda Rebel 500 นะครับ รถคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสภาพป้ายแดงอีกแล้วเลขไมล์หลักพันทำไมช่วงนี้ถึงมี Rebel มาเยอะจังเลย มันต้องบอกว่าร้านเราเนี่ย รับซื้อ Rebel เยอะมาก ใครมี Rebel สภาพสวยๆเลขไมล์หลักพันยิ่งของแต่งเยอะๆ จัดมาแบบบางคนบอกว่าแต่งแบบ custom มา 5-6 หมื่นยิ่งชอบนะ ใครเอามาขายร้านพี่ตีได้กำไรดี เอ้ยให้กำไรดี ได้ราคาดีแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้อีกแล้วครับสภาพป้ายแดงรถเลขไมล์หลักพันเท่านั้น เพื่อนๆอยากทราบแล้วว่ารถคันนี้ครับจะเลขไมล์เท่าไหร่แต่ที่สำคัญรถคันนี้รถใช้มือเดียวครับมาชมกันเลยครับมา รถคันนี้ครับเลขไมล์นี่วิ่งมา 6,756 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับของแต่งมีอะไรบ้างคันนี้นี่ปลอกแฮนด์แต่งลาย diamond cut แบบนี้นิ่มๆเลย มือคลัตช์เดิมนะครับไม่มีคดไม่มีงอประกับไฟฟ้าเดิมตัวหนังสือไม่มีเลือนราง แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับ นี่ฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกแต่งจาก H2C นะมือเบรกเดิมนี่ไม่มีคดไม่มีงอนะ นี่ครับฝาถังน้ำมันเดิมนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนี่เบาะนั่งเดิมสวยนะครับเบาะซ้อนด้วยเช่นกันนะครับไม่มีขาดไม่มีรูดูเลย ด้านหน้าครับต้องบอกเลยนี่มาพร้อมกับนี่ ครอบไฟหน้าแต่งงาน CNC สวยงามครับเห็นไหมฮะนี่แล้วก็ไฟเลี้ยวคู่หน้านะครับเปลี่ยนตัวนี่เปลี่ยนตัวกระจกด้านหน้านะครับเป็นสีรมดำนะครับสวยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็นี่ครับมาบังโคลนหน้าเดิมสวยนะฮะยางหน้าเดิมๆเลยนะฮะ นี่ 7,000 กิโลเมตรแท้ต้องเต็มๆแบบนี้นะครับจานเบรกด้านหน้านะครับก็เป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS คาลิปแล้วก็กระบอกโช้คล่างด้านหน้าดูก่อนครับสวยๆนะฮะแล้วก็คาลิปเปอร์จาก Nissin เดิมๆคันนี้ครับมาพร้อมกับกาบหม้อน้ำแต่งจาก H2C นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับอกล่างด้านล่างแต่งด้วยนะครับอกล่างแต่งแล้วก็ไม่พอครับ ชุด crash bar จาก H2C อีกด้วยแล้วยังไม่จบครับมีไฟสปอตไลท์คู่หน้าให้อีก1คู่ด้วยนะโอ้โหมายังไม่พอมาอีกวิน ดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับฝาวาล์วต่างๆ สีนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับสีเดิมน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะฮะนี่ดูเลย นี่แล้วก็มีฝาครอบตัวนี้แต่งครับจาก H2C ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นงานอลูมิเนียมสวยงามนี่ นะครับฝาครอบด้านข้างแต่งจาก H2C ด้วยเช่นกันพักเท้าแต่ง H2C โอ้โห H2C ทั้งคันเลยอะ ท่อแต่งอันนี้เป็นท่อแต่งงาน Made in Thailand นะงานบ้านเรานะครับมาเดี๋ยวฟังเสียงกันหน่อย คันนี้ก็จะเสียงนุ่มๆหน่อยนี่ครับนุ่มๆ ประมาณนี้ประมาณนี้สวิงอาร์มครับผมฝั่งขวาครับไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้างนะครับ นี่ จานเบรกด้านหลังนะครับเป็นแค่รอยจริงๆยังใหม่ขาวอยู่เลยนะมาพร้อมกับระบบเบรก ABS จานแล้วก็นี่ครับยางด้านหลังเต็มๆนะฮะ 7,000 กิโลเมตรแท้ คันนี้ยังคงเป็นไฟท้ายเดิมไฟเลี้ยวคู่หลังเดิมนะครับทุกอย่างยังเดิมอยู่ตรงท้ายนะครับแล้วก็ไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับคันนี้ครับ อ่ะถัดมาในส่วนของฝั่งซ้ายบ้าง คันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับแล้วก็ตัวสวิงอาร์มครับสติ๊กเกอร์ warning อะไรต่างๆนี่อยู่ครบเลยนะนี่ ครบเลยนะเพื่อนๆดูเลยครับเราคัดทุกคันสวิงอาร์มมีกระแทกโดนกระแทกด้านข้างมีล้มมาไม่เอาเลยนะเราไม่ซื้อเลย นี่ ตัวนี้เป็นท่อคู่นะออกคู่นะครับนี่นะครับ ฝาครอบด้านข้างนะครับนี่กระเป๋าข้างฝั่งนี้ก็เป็นของแต่งจาก H2C แทงเครื่องฝั่งซ้ายครับ เดิมๆครับไม่มีรอยล้มแปะ พักเท้า H2C ฝั่งซ้ายสวยนะครับไม่มีรอยล้มนะครับเห็นไหมฮะชุด crash bar จาก H2C ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ส่วนของกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยครับตีนโช้คไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะดูเลยไม่มีรอยหินด้วยนะฮะ อ่ะเป็นไงบ้างครับหลังจากที่พี่ตีพาทุกท่านชมรอบคันแล้วว่ารถคันนี้มันสวยยังไงก็อย่างที่บอกครับ ร้านเราในคุณภาพคัดแต่รถสภาพสวยที่สุดเท่านั้น ไม่สวยไม่เอานะฮะเลขไมล์มากน้อยไม่เป็นไรครับขอให้สภาพสวยไม่มีอุบัติเหตุนะครับเรารับซื้อทุกรุ่นทุกสภาพแต่ขอให้รถสภาพดีจริงๆนะ ทุกสภาพหมายความว่าต้องเป็นสภาพที่ดีจริงๆด้วยนะฮะก็สำหรับท่านใดที่สนใจคันนี้ก็อย่าลืมครับติดต่อทางเซลล์ฝ่ายขายมาได้เลยครับมาเจอที่ร้านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม